สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเสียบไมค์แป๊บหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์นะคะ สวัสดีวันหยุดเนาะ เดี๋ยวอ่า คุณสุทำปรับไมค์ให้เป็นตัวจริงก่อน ตัวจริงต้องปรับขาไมค์นะคะ ตัวปลอมไม่ค่อยปรับ <laughs> วันนี้คุณสุใส่ผ้าถุงอ่ะตัว ตัวบัวแดงนะคะ ตัวบัวแดง ตัวบัวแดง <laughs> ตัดมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> ตัดหลวมๆนะคะ ตัวนี้ คือตัวนี้ตัดหลวมๆ คือ คือปกติก็จะตัดเล็กกว่านี้ แต่ตัวนี้ตัดหลวมๆไปเลย หลวมๆอาศัยว่า ใส่ถูบ้านนะ <laughs> ใส่ถูบ้านได้ ใส่ล้างจานได้อะไรเงี้ยนะคะ เลยตัดหลวมๆไปเลย เขาบอกช่างว่าตัดหลวมๆไปเลย รวม รวมหมดอะ หมุนได้ <laughs> เอาที่สบายสบายนะคะ ไอตัวบัวแดง ตัวบัวแดงหรือว่าเป็ดอ่ะ หงแดงตัวนี้คุณสุมีสีเดียวนะคะ คนชอบถามว่า มีกี่สีนะคะ คือเขาทอมาสีเดียวนะคะ สีเดียวนะคะ เขาจะออกม่วงอมชมพูออกครีม แล้วก็มีเขียวเส้นเล็ก แล้วก็ตัวเขาจริงเป็นสีครามนะคะ ตัวเขาจริงสีครามแล้วก็มีครีมนะคะ ตัวเขาจริงก็คือสี สีขาวนะคะ ตรงหัวเขาก็สีขาวนะคะ อ่า คุณสวย คุณสุใส่เสื้อที่แก้แขน <laughs> ใส่แขนผิดมาตั้งนานนะ จนจะแพ็คส่งให้ลูกค้าแล้ว ถึงรู้ว่าถักแขนไม่เท่ากันนะคะ แต่ก่อนก็คิดว่า เอ๊ะ หรือว่า ก็ขยับคอขยับอะไรนะ ที่ไหนได้ แขนหนึ่งหกดอก แขนหนึ่งห้าดอก <laughs> ก็เลยแก้นะคะ แก้ แก้แขนนะคะ นะคะ อันนี้ก็เป็นห้าหกดอกเท่ากันนะคะ หกดอกเท่ากัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จะนับหนึ่งก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นับโซ่ว่าเท่ากันไหม โอ้ย แล้วพูดกับพี่สาวว่า คนถักจะเดี้ยงแล้ว ขึ้นบันไดล้ม ขึ้นบันได บันได บันไดบ้านสูงแค่สามขั้นนะ สามขั้น ขึ้นขา ขาอ่อนแรง ขาเจ็บเข่าอะค่ะ เจ็บเข่าแล้วขาอ่อนแรงก็ล้มพบเลย ก็เลย เลยพูดกับตัวเองว่า โถจะตายแล้วหรือไง อุทานออกมา อุทานบอกตัวเองว่าโถจะตายแล้วล่ะค่ะ สังขาร สังขารจะพับเพียบแล้ว ไม่ค่อยจะดีนะคะ ดูเหมือนจะดีนะเมื่อวานเนี่ยนะ วันนี้ก็ ทาน ช่วงยาหอม ส่งยาหอมห้าเจดี แจ้วิงเวียน ขนาดแจ้แจ้วิงเวียนก็ยังวิงเวียนเนาะ เชื่อแล้วนะ เชื่อละ เชื่อเรื่องอะไรหรือไม่ฮะ เชื่อเรื่องเชื่อเรื่องว่าสังขาร สังขารไม่เที่ยงเนาะ ที่เราสวดมนต์เนาะ อันนี้คุณสุก็ใส่ผ้าถุงเปลี่ยนให้นางนะคะ ไทยลื้อนะคะ ตัวฝ้ายไทยลื้อนี่นะคะ ตัวฝ้ายไทยลื้อผืนใหม่ของคุณสุเนี่ย คือถ้าใครซื้อไปต้องอัดกาวนะคะ คุณสุต้องบอกว่าต้องอัดกาวนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเป็นเป็นฝ้ายยกดอกข้างในเห็นไหมคะ ข้างในจะเป็นฝ้ายขีดขีดก็คือทอแบบขีด ขีดให้ดอกมันนูนขึ้นมาข้างบนนะคะ ก็คือให้ดอกเขานูนขึ้นมา แต่นี้ข้างในเขาก็จะมีได้นะคะ ต้องอัดผ้ากาวนะคะ ไม่อัดใส่ไม่ได้นะคะคุณสุต้องบอกก่อนเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกนะแต่ถ้าอัดผ้ากาวแล้วเนียบทุกตัวนะคะ คือเนียบทุกตัวนะคะ ก็คือถ้าไม่อัด ดอกเขาก็จะ คือดอกเขาไม่ได้แข็งแรงนะคะ เพราะว่าเขาขีดขึ้นมา เขาเรียกว่าทอขีดใช่ไหมคะทอยกดอกก็เรียกทอขีด ขีดขึ้นมาแล้วก็ทำให้ ข้างล่างเขามีมีฝ้ายนะคะ คือต้องอัดผ้ากาวนะคะ ถ้าอัดแล้วก็จบนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ ก็จะอยู่อย่างนี้แล้วก็สวยอย่างนี้นะคะ ผืนนี้ก็คือ ตัวม่วงนะคะ ม่วงแต่คือ ชายเขาจะม่วงเข้ม แต่ดอกเขาจะม่วงอ่อนนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นลายเหมือนกันนะคะ อ่า ก็จะมีม่วงนี่เนาะ ม่วงเหลืองครีมฝา โอรสอะไรก็ว่าไปนะคะ ตอนนี้ ตัวนี้เป็นฟ้า เป็นฟ้าตีนแดงเห็นไหมฮะ ฟ้าตีนแดงนะตัวนี้นะคะ ฟ้าตีนแดงคือมันจะมีฟ้าฟ้าตีนน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวเอามาให้ชมนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็เหลือฟ้ากับน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเปิดไว้เลยนะคะประตู คุณสุไม่ค่อยเต็มร้อยนะคะวันนี้ลงเหลงลงเหลง คุณสุใส่สร้อยเงินของลาว ซื้อมานานแล้ว อันนี้เห็นไหมคะ แต่ตีนน้ำเงินเห็นไหมคะ ตรงนี้ตีนแดงเห็นไหมคะ แต่เป็นลายเดียวกันเห็นไหมคะ เห็นไหม ลายเดียวกัน เขา เขาเปลี่ยนตรงแค่ตีน ชายตีนมันนะคะ แต่เป็นฟ้าเหมือนกันเห็นไหม ตีนเป็นฟ้ากับตีนเป็นแดงนะคะ เดี๋ยวก็บอกว่าคุณสุตีนแดงคุณสุตีนฟ้าหน่อยนะคะ บอกว่าคุณสุก็ อันนี้ตีนน้ำเงินนะคะ คุณสุตอนแรกคุณสุก็งงๆนะคะ งงๆว่าเอ๊ะทำไมผ้าถุงมันเหมือนมาซ้ำนะ ผืนไหนไม่ดีคุณสุก็ส่งคืนไปก็คือไม่ดีแย่ๆตัวนี้เป็นน้ำเงินนะคะน้ำเงินตีนฟ้าเห็นไหมคะ น้ำเงินตีนฟ้านะคะ เดี๋ยวดูว่าน้ำเงินตัวนี้เหมือนเดิมกันนะ ตัวนี้น้ำเงินตีน เหมือนกันเนาะ ตัวเดียวกัน น้ำเงินเหลือสองผืน น้ำเงินเหลือสองผืนนะคะตัวน้ำเงินก็ดูเด่นดีนะฮะ ตัวเด่นดีเนาะ แต่น้ำเงินก็ดูก็ดูเขาเด่นดี ถ้าพูดถึงน้ำเงินก็โอเคฝ่านะคะ ชาดำก็ได้ลูก แต่ตัวฟ้า ตัวฟ้าตีน้ำเงิน ก็เขาสวยอีกแบบนะคะ ฟ้าตีน้ำเงินเขาก็สวยอีกแบบนะ เรียงให้ดูนะคะ เรียงให้ดูเนาะ กล้องคุณสุดตกบ่อยเลยออกเหลืองๆค่ะลูกเขาบอกว่ากล้องแม่ตกบ่อยก็เลย สีก็เลย นะ ไม่สวยนะ ออกเหลืองๆนะไม่เป็นไรนะคะใช้ไปตามอัตภาพนะ อัตภาพของคุณสุนี่นะคะ <laughs> ตัวเขียวนะคะ อัตภาพของคุณสุ คุณสุก็ ก็ไปตามสภาพคุณสุนี่นะคะ สภาพโรยๆลาๆนะคะเขียวเหลือสองผืน หมดละ คนที่สั่งผ้าถุงนะคะสั่งผ้าถุงคุณสุกำลัง สั่งมาให้อยู่นะคะนะคะสั่งมาได้ก็รอแป๊บหนึ่งก็ไม่เกินสามวันนะคะเดี๋ยวคุณสุรับออเดอร์แล้วคุณสุก็จะส่งให้นะคะส่งให้แน่นอนเนาะ นี่ก็คุยกันเกี่ยวกับงานถักของคุณสุนะคะ คุยกันแบบคนชอบถักกับคุณสุนะคะ เนาะ ตั้งไว้บันไดลูก เดี๋ยวหาตังค์ก่อน ว่ามีตังค์ไหม วันนี้ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกใช้เยอะแล้วค่ะ ไม่ใช้อะไร ใช้จนหมดนะ อ่า จะ มาขายน้ำ น้ำกระติกนะคะยี่สิบบาทก็ช่วยเขาซื้อกินไม่กินค่อยว่ากัน ช่วยซื้อสงสารเขามาถึงที่แล้วเนาะ เป็นเรื่องปกตินะคะ ใครอยากขายอะไรเขาบอกว่าขายไม่ได้ให้มาบ้านคุณสุอ่ะจบเลยขายได้หมด นะคะ แขนตัวนี้ก็จะ ก็จะแน่นกว่าแขนตัวนี้แขนตัวนี้หลวมกว่ากันนิดนึง ตาสองตายังไม่เท่ากันเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าแก้อีกคงเป็นลม <laughs> ตายแน่ๆ ตายแน่ๆนะคะ น้ำกระติก เยอะนะคะ ของกินนะคะ ของกินเยอะ เดี๋ยวคุณสุต่อซีรีส์สองแล้วกันนะคะ พูดเรื่องนู้นเรื่องนี้ <laughs> ซื้อนู่นซื้อนี่ หมดเรื่องหมดเวลานะคะ แล้วต่อคลิปสองนะคะ นะคะ ต่อคลิปสองนะ